สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
ก็กลับมาพบกันกับรายการเคลียร์ครบเคลมไวนะครับประกันภัย by PMV นะครับก็สาระความรู้ในเรื่องของประกันภัยนะครับเรื่องวินาศภัยเรื่องรถยนต์ต่างๆนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง หัวข้อเคลมกับบริษัทว่าเกิดรถสูญหายรถหายเนี่ยมันคุ้มครองยังไงบ้างแล้วก็ต้องปฏิบัติยังไงบ้างให้พี่ดำช่วยแนะนำให้นิดหนึ่งครับ
ครับ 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 ก็ เมื่อเราทำประกันภัยแล้วและรถเราสูญหายนะครับ
ครับ
หน้าที่เราก็คือต้องไปแจ้งความเบื้องต้นเลยนะครับรถเราอยู่นอกเหนือการควบคุมการครอบครองของเรานะครับ
อืม อ่า ครับ
โดยจะทราบสาเหตุหรือไม่ทราบสาเหตุก็ตามนะครับ
อ่า
เราต้องไปแจ้งความนะครับเมื่อทรัพย์สินเราสูญหายนะครับต้องไปแจ้งความให้กับ
ครับ อืมครับ อันนี้แน่นอนต้องไปแจ้งความครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็นหลักฐาน โดย เร็วนะครับโดยด่วนด้วยนะครับหลังจากที่ทราบเรื่องนะครับ
ครับ ครับ จริงๆเขาจะบอกว่าภายใน24ชั่วโมงใช่ไหม
ครับครับ
เหมือนคนหายหรือเปล่าพี่ดำ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนสิ่งแรกก็คือเราเช็คเรื่องเช็คข้อมูลก่อนว่ารถเราหายไปได้ยังไง
ไม่เหมือนนะ โอเค ครับ
นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องแจ้งความต่อเจ้าพนักงานหรือบริษัท
ครับ ครับ
นะครับภายใน19วันนะคุณพุทธไม่เกิน 20 วันนะครับ
ภายใน 19 วันครับ
นะต้องทำเรื่องภายใน19วัน
อืม
นะครับ
ครับ
มาหลังจากที่เราทราบสาเหตุนะครับ
โอเคก็
ทีนี้เรากลับมาดูเงื่อนไขกรมธรรม์ก่อน
ครับ
คำว่ารถหายในที่เนี้ยที่กรมธรรม์ประกันภัยจะคุ้มครองนะครับมันต้องมีฐานความผิด ดังต่อไปนี้นะน้องพุทธก็คือลักทรัพย์
ครับ ครับ อืมหลักทรัพย์
ชิงทรัพย์
อืม
ปล้นทรัพย์
ครับ
แล้วก็ยักยอกทรัพย์
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นฐานความผิดพวกนี้ เมื่อเราแจ้งความต่อเจ้าพนักงาน
ครับ
ตำรวจแล้วเจ้าพนักงานตำรวจเขาจะสรุป
ครับ
ข้อมูลหลังจากพยานหลักฐานต่างๆที่เราไปแจ้งความ
ครับ
นะครับว่าเข้าประเด็นไหน
ครับ
นะครับถ้าลักทรัพย์ก็คือ
อ่า มันจะมีหลายๆอย่างใช่ไหม่
รถ ใช ใช่
สามสี่อย่างเนี่ยลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ยักยอกทรัพย์อ่ะคราวนี้จะถามละเอียดนิดนึงว่า
ลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ ยักยอกทรัพย์นะครับ มันจะเข้าฐานความผิดตัวไหน
แต่ละอันมันฟังแล้วมันคล้ายๆกันคือรถมันหายหมดแหละ
ใช
แต่ว่าสี่อย่างเนี่ย
่ใช่
มันต่างกันยังไงบ้าง
มันมีลักษณะยังไง
อ่ะลักทรัพย์ก่อน
ครับลักทรัพย์ก็คือ ทรัพย์สินอยู่ในการครอบครองของผู้ประกันภัยเอง
ครับ
จะอยู่ในบ้านหรือจอดอยู่ข้างถนนหรือที่ไหน
อันนี้ชัดเจนนะก็
นะครับ แล้วอยู่ๆมาเจออีกทีเอ้ารถเราหายไปแล้ว
หายไปแล้วโดยที่ไม่รู้อะไรเลย
ได้รู้อะไร
ครับ
แต่กุญแจรถหลักตอนที่หายเนี่ยอยู่ในการครอบครองของผู้ประกันภัย
อ่า ครับ
นะครับ
ก็คือเอารถไปดื้อๆครับ
เอารถไปดื้อๆนะครับแต่อยู่ในบ้านแล้วหายไป
ครับ
โดยสิ่งแรกก็คือการพิสูจน์คือ กุญแจรถอยู่กับเรากุญแจทั้งตัวจริงและกุญแจสำรอง
ครับ อืมอืม
อยู่ในการครอบครองของเราเราไม่ได้มอบหมายให้ใคร
อาจจะมางัดแงะแล้วก็
ใช่
ต่อสายปุ๊บขับไปเลย
ใช่ใช่ใช่หายไปนี่คือลักทรัพย์
ครับ ลักทรัพย์
ชิงทรัพย์ก็คือรถอยู่ในการครอบครองของเจ้าของรถเหมือนกันหรืออยู่ในการครอบครองของผู้เอาประกันภัยหรือลูกของอยู่ๆมีคนร้าย
ชิงทรัพย์อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับชิงทรัพย์ก็คือ
ครับ
มีอาจจะใช้อาวุธหรือข่มขู่หรือก็ฉกไปต่อหน้าต่อตาเลย
ครับ
ซึ่งเห็นชัดๆเลย
อ่า ครับ
นะครับนี่คือชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์กับปล้นทรัพย์นี่น่าจะคล้ายๆกันไหม
คล้ายๆกันนะครับคล้ายปล้นทรัพย์เนี่ยเป็นเพียงแต่
ครับ
คำฐานความผิดที่เพิ่มขึ้นมาคือปล้นทรัพย์ในนี้ก็คือชิงทรัพย์แต่กระทำโดยบุคคลตั้งแต่3คนขึ้นไป
อ๋อโอเค
นะครับแล้วใช้อาวุธ
แล้วปล้นทรัพย์นี่คือเอาปืนมาจี้เอาอาวุธเอามีดมาจี้
ครับ ครับ โดยขณะมาเอาทรัพย์เนี่ย
ลงจากรถ
ครับขณะมาเอาทรัพย์เนี่ยกระทำโดย3คนขึ้นไป
สามคนขึ้นไป
ซึ่งมันมีโทษความผิดเพิ่มขึ้นไปอีกความผิดหนักกว่านะครับปล้นทรัพย์
ความผิดหนักกว่าครับ โอเคชิงทรัพย์นี่แสดงว่าคนเดียวอย่างนี้เหรอ
คนเดียวครับคนเดียวหรือ2 คนแต่ไม่ถึง3คนแต่ถ้ากระทำความผิดตั้งแต่3คนขึ้นไป
อ๋อโอเค ครับ เรียกว่าปล้นทรัพย์
นี่คือเข้าปล้นทรัพย์นะครับ
แล้วโทษจะหนักกว่า
ใช่โทษจะหนักกว่านะครับ
โอเค ก็อันนี้คือใช้อาวุธใช้ข่มขู่แล้วก็เอารถแย่งรถไป
ครับ ลักทรัพย์ชิงทรัพย์ ใช่ ครับกระทำ แล้วมาทำความผิดหลายคน
นะครับ โอเค
นะครับนี่คือปล้นทรัพย์นะครับ
สุดท้ายมันจะมียักยอกทรัพย์
ยักยอกทรัพย์ยักยอกทรัพย์เนี่ย
อ่า
มันทำนองเหมือนกับลักทรัพย์กันแหละแต่ว่าการที่ผู้ลักทรัพย์ผู้เอากันผู้ลักทรัพย์ไปเอาไปเนี่ย
ครับ ครับ
ผู้เอาประกันภัยเขารู้ เพราะเขา
อืม
มอบหมายการครอบครองให้กับ บุคคลคนนั้นไว้
ครอบครองนี่หมายว่าให้กุญแจไป
ใช่ให้รถคันนี้ไว้ว่าโอเค
ให้สิทธิ์การครอบครอง
ใช่เหมือนกับเรา นายจ้างให้ลูกจ้างใช้รถคันนี้เอาไว้เพื่อไปทำงานแล้วลูกจ้างก็
ครับ ครับ อืม
ขโมยเอารถคันนี้หายไปทั้งตัวทั้งรถเลย
อ่า ครับ
ลักษณะของการยักยอกเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยหรือผู้เอาประกันภัยเขาจะรู้
ครับ
ว่ารถคันนี้ใครเป็นคนเอาไป
ก็คือมอบหมายให้เอารถไปทำอะไร
ใช่
สักอย่าง
ใช่
อาจจะเอารถไปล้างให้ลูกจ้างเอารถไปล้างลูกจ้างขับรถหายไปเลยเอาไปขาย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เพราะฉะนั้น ความผิดฐานยักยอกเนี่ยมันจะต่างกับลักทรัพย์ตรงที่ว่าลักทรัพย์เนี่ยไม่รู้ใครเอาไป
ครับ
แต่ยักยอกเนี่ยรู้
รู้อ๋อโอเค
ตัว รู้ตัวเพราะว่าเขามอบหมายให้คนนี้ครอบครองไว้
ครับ
นะครับ ไอ้กรณีเนี่ยประกันภัยเขาคุ้มครองลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ครอบครอง
โอเค เพราะฉะนั้นสี่ตัวนี้บริษัทประกันภัยคุ้มครองแต่ว่ามันจะมีขั้นตอนอะไรอีกไหมหมายถึงว่า
ใช่ ข้อทีนี้
เราต้องไปแจ้งความแจ้งความเสร็จแล้วเราไปแจ้งเคลมประกัน
ครับต้องไปแจ้งว่า ใช้แจ้งความให้ตำรวจรับคดีให้เราก่อน
ครับ
รับแจ้งกรณีเนี้ยไม่ใช่แจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะ
ครับ
แจ้งความว่าเราเป็นผู้เสียหายรถเราสูญหาย
ครับ
จะเข้าฐานความผิดไหนก็ตามนะครับตำรวจก็จะเพื่อรับเพื่อตำรวจดำเนินคดี
อืม ครับ ครับ
ติดตามรถคันนี้หรือดำเนินคดีกับคนที่เอารถคันนี้ไป
อือฮึ
นะครับเขาเรียกว่าแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินว่ากล่าวนะได้ดำเนินคดีแต่ไม่ใช่แจ้งความไม่เป็นหลักฐานนะไม่รู้ใครเอารถผมไป
ครับ ครับ
นี่นะ
ครับ
แจ้งว่าเป็นหลักฐานอันนี้ ยังถือว่ายังไม่ได้ใช้สิทธิ์ เต็มรูปแบบของการในฐานะผู้เสียหาย
ครับ ครับ
ที่จะไป ให้ประกันภัยมีผลคุ้มครองนะครับตัวนี้ถือว่า
อืม คราวนี้พอ
ครับ
เราก็แจ้งความเสร็จแล้วก็ไปแจ้ง
ประกันภัย
ประกันภัย
เอาหลักฐานการแจ้งความเนี่ย
ครับ
ไปแจ้งทำเรื่องกับประกันภัยเพื่อให้ประกันภัย
ครับ
รับเรื่องนะครับในการมาเรามาขอใช้สิทธิ์ในการรับค่าสินไหมกรณีรถหายซึ่งประกันภัยก็จะกระทำเรื่องแล้ว
ครับ โอเค ประกันก็เองก็ต้องไปสืบ
ก็จะติดตาม เป็นหน้าที่ของประกันภัยเองนะครับใช่เขา
ไปสืบ เรื่องต่างๆว่ารถคันนี้มันหายไปจริง
ครับครับเขาจะลงไปติดตามข้อมูลว่าตามที่แจ้งเนี่ยถูกต้องไหม
ครับ
ตามที่แจ้งกับพนักงานสอบสวนถูกต้องไหมรถคันนี้ได้หายจริงไหม นะครับมันเข้าประเด็นไหนบ้าง
ครับ อืม
ในการถ้าหายจริงถ้าอะไรทุกอย่างเนี่ยประกันภัยเขาก็คุ้มครองชดใช้ค่าสินไหมตามวงเงินที่ทำประกันเต็มวงเงินที่ทำประกันภัยไว้
อืม ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีเรียกว่าเขาก็ต้องใช้เวลา
ใช่ครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายติดตามรถหาย
สืบสวนอะไรต่างๆเรื่อง
ครับเขาจะเช็คข้อมูลนะ คือจริงๆแล้วประกันภัยเขามีข้อมูลนะครับทุกพื้นที่
ครับ ครับ
รวมทั้ง ติดต่อติดตามประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์ปราบปรามรถหาย
มันจะมีศูนย์นี้ผมจะพูดถึงศูนย์นี้เหมือนกัน
ใช่ ศูนย์ศูนย์
เขาเรียกว่าศูนย์อะไรนะครับพี่ดำ
ศูนย์ปราบปรามรถหายติดตามแล้วก็ปราบปรามรถหาย
ครับ จะเป็นสำหรับเรื่องรถหายโดยเฉพาะนะ
ครับ ครับโดยแผนกของตำรวจโดยรถหายโดยเฉพาะนะครับครับ
ครับ เพราะว่าเขาจะมีเรียกว่าข้อมูลเครือข่ายเนี่ยแก๊
เขาจะมีข้อมูล ครับ เครือข่าย
งขโมยรถเนี่ยจริงๆก็จะมีอยู่
ครับ ครับนะ
แล้วก็มีหน่วยงานที่เรียกว่าดูแลควบคุมไอ้เรื่องรถหาย
ครับ ครับซึ่ง
โดยเฉพาะ
แผนกเนี่ยเขาจะมี
เพราะฉะนั้นเรื่อง
เขา
เรียกว่าข้อมูล เกี่ยวกับคนร้ายเนี่ยเขาก็จะมี
ครับ
อยู่พอสมควรแล้วเขาก็จะปฏิบัติตัวหน้าที่โดยตรงบางที
ครับ
อาจจะเรียกว่าถ้าเราเป็นเจ้าของรถแต่รถหายไปแจ้งความไว้เฉยๆเนี่ยบางทีอาจจะลำบากใจนิดนึงว่าเรื่องคดีเรื่องอะไรมันไม่ได้เรียกว่าพัฒนาไม่ได้สืบต่อ
ครับ คือเขา
มันจะยากหน่อยแต่ก็จะ
ก็มีคำแนะนำนะครับถ้ารถเราหายนะครับอย่างรถหายเนี่ยเขาก็มีข้อมูลสายด่วน
ครับ ครับ ครับ
ให้ติดต่อแจ้งหลังจากแจ้งความแล้วก็แจ้งไปที่ศูนย์ปราบปรามรถหาย
อืม
ช่วยติดตามรถเราได้แจ้งความหายไว้ตาม ที่สถานีตำรวจเนี่ยให้ช่วยติดลักษณะรูปพรรณรถสีนี้ยี่ห้อนี้ทะเบียนนี้
อ่า ครับ ครับ
เข้าไปสู่ความรถหายเขาจะลิงก์ทั่วประเทศเลยแล้วเขาแม้กระทั่งว่าไปถึงชายแดนเลย
อ่า ครับ
ชายแดนที่มีด่านชายแดนว่ามีรถคันนี้หายถ้า
เขาจะกันไม่ให้รถออก
เห็นรถถ้าเห็นรถคันนี้วิ่งผ่านที่จะมาออกมาด่านชายแดนเนี่ยให้สกัดจับไว้ได้เลยเพราะมีการแจ้งหายไปแล้ว
นอกประเทศ ครับ ครับ
นะครับรถเนี่ยเขาจะมีเครือข่ายเขา
เพราะฉะนั้นมันจะ เร็วกว่าแล้วก็ตรงประเด็นกว่าเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่เขาจะมี นะฮะ อย่างรถสั่งมีออเดอร์ไปต่างประเทศเนี่ยมีอยากขโมยให้ขโมยข้ามฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
อืม ใช่
เขาจะมีสกัดไว้ได้หมดเลยว่ารถคันนี้ถ้าก่อนจะถึงด่านเนี่ยก่อนจะออกจากด่านชายแดนเนี่ยเขาจะสกัดเอารถคันนี้
ครับ ครับ อืม
สังเกตได้เลยนะครับ มันจะเปลี่ยนทะเบียนมันจะไม่ใส่ทะเบียน
อ่า
ออกมาเนี่ยเขาจะสกัดว่า
รุ่นนี้ยี่ห้อนี้สีนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้น
มีการแจ้งหายเมื่อวานนู้นนี้
นะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
เรียกว่าเป็นแนวทางปฏิบัติมันจะมีนิดนึงในเรื่องของยักยอกทรัพย์
ใช่ นะ ครับ
ตัวประกันภัยเองเนี่ยก็จะมีข้อยกเว้นในเรื่องของการยักยอกทรัพย์อยู่เดี๋ยวจะให้พี่ดำมาขยายความสักนิดนึง
ครับ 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 เมื่อกี้เราคุยกันแล้วเรื่องยักยอกทรัพย์คือเรารู้ตัวคนที่ใช้รถของเราคนที่ได้รับมอบหมายเรานะครับแล้วเอารถเราไป
ครับ ครับ ครับ
ประกันภัยคุ้มครองแต่มีข้อยกเว้นของประกันภัยอยู่ ด้วยว่าถ้ายักยอกทรัพย์โดยสามีภรรยา
ครับ
นะครับหรือบุคคลในครอบครัว
ครับ
นะครับ หรือหุ้นส่วนในทางธุรกิจ
ครับ
ตัวพวกนี้นะครับ กรมธรรม์เขาจะไม่คุ้มครองนะ
ไม่คุ้มครอง
ครับแต่ถ้า ยักยอกทรัพย์โดยลูกจ้างไอ้นี่ได้
อ่า
นะครับนะครับหุ้นจากหุ้น
ครับ เพราะฉะนั้นสามีภรรยาหุ้นส่วนในบริษัทเพราะถือว่าเขาก็มีสิทธิ์ครอบครอง
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
ครึ่งหนึ่งเรียกว่าอย่างนั้นนะถ้าสามีภรรยานะ
ใช่ใช่ ครับ มันจะไม่เข้ายักยอกทรัพย์
ตัวหุ้นส่วนบริษัทก็มีสิทธิ์ครอบครองทรัพย์สินในบริษัทเหมือนกันเพราะงั้นประกันภัยจะไม่สามารถเข้าไปจัดการ
นะครับ ครับ ครับครับ ครับ
ในเรื่องของ รถหาย
ครับ
ยักยอกทรัพย์ตัวนี้ได้
แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับยักยอกทรัพย์โดยบุคคลซึ่งตามสัญญาเช่าซื้อขาย
ครับ อ่า ครับ
สัญญาเช่าสัญญาจำนำ
ครับ ครับ
พวกนี้นะครับเขาจะไม่คุ้มครองนะครับยักยอกทรัพย์
จะอยู่ในข้อยกเว้นเลยแหละ
อยู่ในข้อยกเว้นนะครับตอนนี้เขาจะไม่คุ้มครอง
ครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการตกลงซื้อขายกันนะครับเอารถไปจำนอง
ครับ
แล้ว ฝ่ายที่รับจำนองเนี่ยเอารถไป
ผู้รับจำนอง เอารถไปขโมยอันนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ให้รถคืนอะไรต่างๆเนี่ย
ถึงแม้จะไม่ได้ทำสัญญากัน
ครับ
จะตกลงทำสัญญาจะต้อง
จุดประสงค์ที่เอาไปตอนแรก
ครับ
ยกกุญแจให้เขาจะ
ครับ บอกว่าอาจจะฝากรถจำนำเอาเงินมา
ฝากไว้เอา อะไรประมาณนี้
เอาเงินมาก่อนเอาเงินมาเท่านี้อันนี้จะเข้าข้อยกเว้นนะครับ
ครับเพราะฉะนั้น
นะครับ แต่ยักยอกเลย
ประกันภัยนะครับหลักๆก็จะคุ้มครองลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ยักยอกทรัพย์นะครับ
ครับ
เราได้อธิบายไปแล้วลักทรัพย์ก็คือหายไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์เนี่ยก็ถูกผู้อื่นมาข่มขู่
ครับ ครับ
เอาทรัพย์ของเราไปก็คือรถยนต์ของเราไป
ครับ
นะครับ ส่วนของยักยอกทรัพย์ก็คือการทุจริตการโกงของ
ครับลูกจ้าง
ใครก็แล้วแต่ที่เรามอบหมายกุญแจไปให้เขานะครับเอาไปใช้ทำนู่นทำนี่แล้วก็ไม่คืนรถเรานะครับแต่ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่ในเรื่องของ
ครับ ครับ ยักยอก
การที่เป็นสามีภรรยากันหุ้นส่วนบริษัทนะครับแล้วก็ในส่วนของการจำนำเช่าซื้อนะครับต่างๆนะครับตัวประกันภัยจะไม่ได้คุ้มครองตรงนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับประกันภัยคุ้มครองนะครับสามารถที่จะไปแจ้งความแล้วก็สามารถแจ้งเคลมในเรื่องของประกันภัยนะครับก็ดำเนินตามขั้นตอนนะครับใช้เวลาให้ประกันภัยสืบสวนข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับถ้าเกิดรถหายจริงๆประกันภัยเองก็จะเรียกว่าคืนค่าสินไหมเป็น
ครับ
เต็มทุนประกันให้
ครับ
ในส่วนของรถหายนะครับก็อันนี้เป็นความรู้ในเรื่องของรถหายต่างๆนะครับ ถ้า เรียกว่า ใครมีปัญหาในส่วนของเคสอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อปรึกษากันเข้ามาได้นะครับก็
ครับ
วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็
ครับ
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับใคร
ครับ
ชอบเนื้อหาฝากกด